ซี่
ก็ยังไม่เท่าไหร่นี่เซ็กซี่เซ็กซี่แบบว่าเขาเรียกโต๊ะใหญ่
ใคร อ้าว
คุณชมพู่ไปเดินงานเดียวกัน
เออ
ไปเดินงานเดียวกันนี่เป็นไง เป็นเลยาฉบับนางมัน คือนางฟ้าแอบซาตานนิดๆ
เขามีปีก
อ๋อแอบซาตานนิด
เป็นปีกนางฟ้าแต่ว่ามีแบบมีสี แดงขลิบดำทอง
แดงๆ แล้วมีประเด็นอะไรของชมพู่ล่ะ
มีประเด็นก็คือได้พา แฟนหนุ่มนะครับ
อืม
คุณ
คุณน็อต
น็อตนะครับพี่น็อตนะครับผมไปหาคุณพ่อ แล้วก็ปรากฏว่าโอ้คุยกันถูกอกถูกใจเพราะว่าคุยคอบอลด้วยกัน
อืม อืม
คุยเรื่องฟุตบอลนี่พี่น็อตนี่โอ้โหต้องบอกแล้วเจ๋งมากฉลาดเข้าทางพ่อ คือรวบหัวรวบหางได้พ่อตาแล้วจบ
ได้ว่าตา
คือไม่ได้ใจพ่อตาแล้วจบ
เอาได้ใจได้ใจ
ได้ใจพ่อตาแล้วจบ
มีเสียงไหม
ลูกสาว มีเดี๋ยวมีเสียงครับผม แล้วก็พามาหาผู้ใหญ่ที่ช่องเราด้วย
ที่ช่องสามเนี่ยเหรอ
พามาหานาย
มีหน้าวันนั้นหลบหน้าหลบตา
หลบหน้าหลบตาเลยกะว่าจะให้นายเปลี่ยนหลอดไฟทั้งตึก
พูดจะเห็นภาพเลย
อ่ะเปิดเสียงขึ้นมาสิ
อ่ะไปดูชมพู่สัมภาษณ์กัน
ไม่ได้เอาอยู่ไม่ได้เก่งกาจเลยแต่ว่า คือ เขาก็อายุประมาณหนึ่งแล้วอะค่ะ คืออดีตมันก็เป็นเรื่องหนึ่งอะเนาะณวันนี้มันก็คือต่างคนมันก็ อายุประมาณหนึ่งแล้วเราก็มองชีวิตอีกแบบก็เนาะพ่อไม่สบายใช่ไหมก็ต้องโผล่ไปให้เห็นหน้าสักวันหนึ่งบ้างอะไรบ้างเนาะตามหลักการของเรา เขาโอเคเขาเจอเขาก็ดีใจค่ะเขาก็จะคุยกันเรื่องฟุตบอลอะไรเงี้ย คือคุณน็อตเขาก็แบบเขาก็ชื่นชมคุณประวิตรอยู่แล้วเรื่อง การทำงาน เพราะว่าคือเป็นนายที่ลูกน้องรักเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แกก็อยากแบบแบบพาพี่สวัสดีหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ ก็พาไปสวัสดีแค่นั้นเอง
นี่ฮะ อะไรนะมีปิดท้าย
ก็
เจ้าชู้หรือเปล่าอะไรยังไง
บอกว่าถามว่าเจ้าชู้หรือเปล่าบอกว่าเอาทำไมเอาอยู่เก่งจังเลยไม่ได้เก่งกาจอะไรคนเราโตขึ้นก็ต้องรู้ตัวเอง